โอเคครับ พี่น้องทุกท่านนะฮะ ส่งงานแล้วครับ Toyota Revo Cab นะฮะ มาดูกันครับ ไปกันอย่างไวนะฮะ ชุดนี้นะครับ เป็นสินค้าแบรนด์เนมภายใต้แบรนด์ Exart นะฮะ เรียกว่าชุดมือหนึ่งผสมมือสองฮะ เป็นตู้ฟาด 12 นิ้วนะครับ Power Amp แผงหลังนะครับ มี 2 ตัวฮะ ภายใต้แบรนด์ Exart นะครับ สำรองไฟ ด้วย capa นะครับ เป็น capa กลมนะครับ 1.5 ล้านไมโครฮะ มาเริ่มเลยครับ Power Amp ตัวที่ 2 ฮะ นี่ครับ Power Amp ตัวที่ 2 ภายใต้แบรนด์ Exart A2 ฮะทำหน้าที่ขับแผงหลัง 8644 นะฮะ เป็นไฟสเต็ปใหญ่นะฮะ เรียกว่าสเต็ปกล่องคุม ชุดใหญ่รวมถึงคุมตัวกระบะแอมด้วยนะฮะ เราจะเห็นว่ากระบะแอมเปลี่ยนสีนะครับ พร้อมกับตู้นะฮะ เห็นไหมฮะ ส่วน วงลำโพงนะครับ ใช้กล่องใหญ่คุมเลยนะฮะ แบบนี้ฮะ 8644 นะฮะ ชุดนี้ทำไปเมื่อหลายปีที่แล้วฮะ เป็น มือสองผสมมือหนึ่งฮะ อันนี้มือหนึ่งฮะ ตัวนี้ฮะ มาดูเลยฮะ คาเทียนะครับ A1 ฮะ 460 ฮะ ตัวเก่งคุมแผงประตู นะครับ แผงประตูหุ้มสีดำล้วนฮะ แผงประตูหน้า 6644 สีไฟไอซ์บลูฮะ นี่ครับ ใช้เครื่องเล่นเดิมแปลงสัญญาณเข้า preamp 7 band ฮะ ตัวใหม่เลยเป็น Primo นะฮะตัวนี้ มาดู Power Amp ตัวที่ 3 ครับ Exart นะครับ ขับ 12 นิ้วนะฮะตัวนี้ฮะ เป็น 12 นิ้ว ภายใต้แบรนด์ Exart นะครับ โครงสีส้มนะฮะตัวนี้ฮะ ตู้ 12 นิ้วนี่ฟังดีมากๆเลยนะฮะ เราจะเห็นว่ามีชีวิตชีวานะครับ ทั้ง ไฟวงลำโพงนะครับ รวมถึง ไฟกระบะแอมแบบเปลี่ยนสีได้นะฮะ สังเกตดูนะฮะ ไฟกระบะแอมเปลี่ยนสีได้ ดูกระบะแอมมีชีวิตขึ้นมาเลยนะฮะ นี่เป็นสเต็ปใหญ่นะฮะ นานๆจะได้เห็นนะครับ มือสองผสมมือหนึ่งออกมาได้แบบนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับ งานเข้าสายเก็บงานก็ยังคงเรียบร้อยเหมือนเดิมนะฮะ ใช้กระบอกฟิว เข้า1ออก3นะฮะ โชว์นะฮะ โชว์สายไฟสีแดงๆฮะ สำหรับใครอยากได้แบบนี้บอกมาเลยนะ จัดให้ครับ เน้นงานสวยนะครับ เสียงดีฮะ มีทุกชุดงบประมาณให้ลูกค้าเลือกนะครับ ชอบแบบไหนมีงบประมาณเท่าไหร่เข้ามาคุยกับเราได้เลยนะครับ จัดให้ทุกชุดฮะ หรือลูกค้ามีของมาเราก็รับทำนะครับ ปีนี้เราเปิดรับทำทุกแนวทุกแนวฮะ มีแบบไหนอยากได้อะไรบอกมาฮะ จัดให้จัดให้นะฮะ ก็สำหรับใครที่ใช้ Toyota Revo สนใจที่จะนะครับติดตั้งเครื่องเสียงไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กหรือชุดใหญ่ชุดแบบไหนแจ้งเรามาได้เลยนะฮะ inbox สอบถามมันเข้ามาได้ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0812811259 ครับน้าแด่มจะรีบตอบทันทีเลยนะฮะโอเคนะฮะฝากไว้ด้วยฮะผลงานดีๆอีกหนึ่งคันครับ ส่งงานกันแล้วครับ ขอบคุณ FC เกาหลีใต้ครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ